ไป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  แวบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบตามไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแค่บอกทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูไม่เมยเพียงเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางแล้วเอ้ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหาเอาท่าขาย มาเบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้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 ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็เอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนำเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ยหยุด ในสี่คนของพวกเธอค่ะพี่เห็นแล้วว่ามีหนึ่งคนเข้ารอบ เธอเต้นดีเกินหน้าเกินตาเพื่อนตกรอบค่ะ เฮ้ยล้อเล่น เราจะลงอะไรอยู่รอตรงนี้ก่อน พี่ว่าทั้งหมดเนี่ยทั้งสามคนเป็นคุณหมอได้ยกเว้นเธอ เธอกินยาเร่งโตเลยแล้วเป็นแดนเซอร์ของพี่ เต้นดีมากสามคนที่เหลือตรงนี้ค่ะพี่เป๊กนะคะวันนี้เราจำลองรายการแบบกิ๊กดูสงครามเพลงเงินล้าน ใครเต้นได้เบาสุดตกรอบ เธอสามคนเต้นเบาไปหน่อยแต่ว่าเต้นดีปกติแล้วจะต้องโดนแป้งแต่พวกเธอเป็นเด็กค่ะพี่เป๊กขอมอบรางวัลให้เป็นดอกไม้คนละดอกเอาแล้วลงไปเรียงล่าง
ไม่เอาสวัสดีค่ะเอาสวัสดี
ต้องลงแล้วค่ะ
ไม่อยากลง
หนูอยากซ่อมใช่ไหมลูก เต้นซ่อมใช่ไหมคะอ๋อเอาแต่ว่าไม่เอาดอกไม้งั้นเดี๋ยวหาตังค์ให้ใครมี20มั่งขอยืมหน่อย ขอ60ได้ไหมคะมี60ไหมคะ มี60ไหมคะร้านขายเสื้อ มี20มี60ไหมคะอ๋อ60โอ้ขอบคุณมากค่ะ โอเค ขอเสียงปรบมือให้เจ้าของเงินก่อน อันนี้เป็นร้านค้าหรือว่า
ดอกไม้ค่ะ
ร้านขายดอกไม้ขอเสียงปรบมือร้านดอกไม้ก่อน พวกเธอสามคนไปแบ่งกัน20 บาท ที่เหลือหักภาษี ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวแรกก่อน ยังจะยืน ไป อะไรก็ได้สไตล์ใครสไตล์มันขอเต็มเต็ม มา เอ๊ะ แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเรียกก่อนว่าเธอน่ารัก ทำดี สู้เขาก็เลยได้บอกแต่เป็นเอาบอกทำเป็นว่าดูใช่ไหม เป็นเธอมาขอเบอร์โทรเขาทางเลยอยากบอกจังเลยจึงบอกให้รีบโทรหามา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้มันเป็นดีมันไม่รู้หรอกว่าจะเดินไปโดนอะไร เฮ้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 ฉันกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษาโอ้ย โอ้โหร้องจะตกเวทีไหมเนี่ยวันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้อย่านั่งเรียนมาตกเลยนะ ใจคงขาดวิว ถ้าเธอโดนเสียงความมีมือดีไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไว้ก่อนและดี มา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่ามา ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ก็สนุกละ ยอมจำนนเธอละวันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ย อ้าวช่วงฟรี นี่ นี่ เน่เน่ เน่ เน่ เน่เน่เย่ เย่ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่าสุดยอดเฮ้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 ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝาก ไว้ตัวเอากลับไปจะได้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอละวันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า เฮ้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 ฉันกำลังเข้าสู่จนมารับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ ยอมจำนนเธอละวันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอและเบอร์โทร โอ้ยฝากไปครับ อะไรหนูตีลังกาแทบตาย เธอรู้หรือเปล่า ว่าอาชีพอย่างพวกเราเนี่ย เวลาได้ทิปมาได้บนเวทีก็ถือว่าเป็นทิปรวมนะ